เมี่ยงปลาทูนะครับต้องทอดปลาทูก่อน ทอดไปถูไปเรื่อยๆนะครับ ดูสุดยอดนะครับงามสวยเลยนะครับ จุจ้า แมวบองปนครบครบเนี่ยนะครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนคลับนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาพบมาพ้อกันนะครับกับผมนะประแดงเพลินนะช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะก็คน บ้านบ้านอีสานบ้านเรานะครับทุกคนนะก็ พาทุกคนทุกท่านนะครับมาแซ่บมาจวดอีกแล้วนะครับส่วนวันนี้ก็ได้เป็นเมี่ยงปลาทูนะครับทุกคนนะเมี่ยงปลาทูทอดนะครับนะ เมี่ยงปลาทูทอดมีปลาดุกทอดด้วย <laughs> นะ ก็ เป็นไซส์กำลังงามนะครับทุกคนปลาทูนะไซส์ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็เนื้ออาจจะแข็งนะครับนะ ไม่ค่อยมันแต่อันนี้แบบไซส์กลางๆครับนะพอดีนะครับนะกำลังน่ากินน่าทานนะครับทุกคนนะแล้วก็มีเป็นน้ำยาป่านะครับนะก็เอามาซดนะครับเพื่อ ไม่ติดคอเนาะเผื่อเรากินปลาทูแล้วแบบมันติดคอนะมัน ขืนคอนะครับทุกคนนะก็เอามาซดหน่อยนะครับนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มเขาเรียกว่าน้ำจิ้มเมี่ยงปลาทูนะครับนะให้ยายทำให้นะครับทุกคนนะเนี่ย เอา ใส่ถั่วตัดด้วยนะครับทุกคนนะเออแซ่บๆสูตร ง่ายๆสไตล์แบบเขาเรียกว่าอะไรนะสไตล์ ถูกต้องถูกสูตรนะครับ <laughs> สูตรเมี่ยงนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับทุกคนเนี่ยอันนี้ก็เป็นขนมจีนเนาะอ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักนะก็จะมีเนี่ยผักกาดขาวนะโหระพานะครับนะแล้วก็ มีต้นหอมด้วยนะครับแล้วก็มีขึ้นช่ายนะ อืมแล้วก็มีผักชีไทยด้วยนะครับทุกคนนะใบใหญ่ๆนะอ่าผักชีใบเลื่อยนะครับนะโอเคนะครับทุกคนนะก็ แซ่บๆจวดๆวันนี้ก็กินคนเดียวนะครับทุกคนนะแม่บ้านก็ ไม่ไม่ว่างนะครับทุกคนนะก็แซ่บๆจวดๆกินคนเดียวก็แล้วกันนะครับทุกคนวันนี้นะโอเคนะครับท่านใดว่างก็มาแซ่บมาจวดด้วยกันเนาะ โอเคนะครับก่อนที่เราจะมาแซ่บมาจวดก็ทำข่าวทำข่าวนะครับทุกคนทุกท่านนะเป็นไงบ้างสบายดีกันไหมครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนสบายดีเนาะมีเงินมีทองใช้เยอะนะครับส่วนผมก็สบายดีนะครับโอเคครับทุกคน จัดเลยแล้วกันนะครับ ขึ้นช่ายนะ กินอะไรครับใช่
It's not too late. I need you. It's not too late. It's not too late. I need you. It's not too late. It's not too late. I need you. It's not too late. It's not too late. I need you. It's not too late. It's not too late.
เมื่อกี้ไม่ว่าง ตอนนี้ว่างแล้ว อร่อยเผ็ดมาก น้ำจิ้มเด็ดเลยนะครับคุณ โอ้ น้ำจิ้มเยอะๆนะครับทุกคน เผ็ดแต่อร่อย กินบ้างนะพอเป็นยากระใสนะทุกคน ไม่ได้กินบ่อยๆน้ำมันลง หาอะไรแก้เผ็ดหน่อยนะครับทุกคน เจเล่ เจลลี่นะครับทุกคน แก้เผ็ดหน่อย ร้อนก็ร้อน กินเจลลี่เยลลี่นะครับ ก็พอ หายเผ็ดนะครับทุกคนนะก็โอเคนะครับทุกคนนะก็ ขอขอบคุณครับทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับนะวันนี้อิ่มแล้วคงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับพบกัน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายครับไปแล้วครับ พบกันพรุ่งนี้นะครับเช่นเคยครับผม